อันนี้บูทดินแล้วก็สิบสองสามสาม
เอฟ ซี อัปเดตแปลงเล็กของพี่บุ๋มหน่อย คือเราเหมือนเข้าแปลงผิดหรือเปล่า
ไม่รู้
มันไม่เหมือนกับตอนที่
ไม่เหมือนตอนที่มาครั้งแรกอะ
เรามาครั้งแรกนี่เราไม่กล้าถ่ายนะ
กลัวสวย <laughs> กลัวเห็นต้นสวย
โอ้โหมันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไง ทุเรียน
แต่ก็ไม่เสมอแต่ก็ดีขึ้นเยอะ
แต่ว่าตอนนี้เรามองไปไม่ค่อยเหลืองแล้วก็เป็นก้านไม้กวาดเท่าไหร่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
เหรอ
ดีขึ้นเยอะเลย ดู
โปรแกรมยังไงแปลงเนี้ยโปรแกรมที่ฟื้นฟูอ่ะ
แปลงนี้ บูทดิน
เออ
ก่อน
บูทดิน
บูทดินไปก่อน
แล้วก็
สิบวันสิบวันใส่ ฉีดโปร
โปรแคล
โปรแคลก่อน แล้วก็
ปรับ พี เอช ด้วย
แล้วก็โปรแคป
โปรแคปด้วย
แล้วก็ปุ๋ยสิบสองสามสิบสองสามสามอีก
อืม
ครบแล้ว
ครบเลย มันน่าจะประมาณกี่กี่เดือนแล้วแปลงเนี้ยที่เราทำ
แปลงนี้ก็ตั้งแต่มาเริ่มแรกอะแต่ว่าที่มาบูทดินอะมาบูททีหลัง
อืม
บูทได้ประมาณเดือนหนึ่งแปลงเนี้ย
รวมๆแล้วน่าจะสักเกินสองเดือนแล้วมั้ง
เกินค่ะ
แปลงเนี้ย เอฟ ซี ตั้งแต่เรามาเดี๋ยวจะขึ้นภาพ insert เก่าๆให้ดู
<laughs> ยังมีอยู่ไหมคะ
มีมาหลอมมาแหลมมาหลอมมาแหลมแล้วไม่ไม่มีแบบนี้นะ ไม่มี แล้วคืนนี้ยอดพุ่งมากเลยอะ ดูดิ
ใช่ ยอดดีมาก แต่โดนเพี้ยกิน
ถ้าเพี้ยไม่กินนี่ไม่ใช่แปลงพี่บุ๋มนะ พี่บุ๋มนี่ต้องโดนเพี้ยตอดตอดทุกแปลง
<laughs> เพี้ยกินทุกแปลง
นี่ก็โดนตอดนะ
โดน
โอ้แต่มันรัดพุ่งดีจัง
พุ่ง ถึงว่าดีดีกว่าเดิมเยอะเพราะว่าเขียวขึ้น
คือดินนั้นที่เรามาดูดินมันมันเป็นดินที่เราตัดเราตัดหน้าหน้าเขามา
มันเป็น ดินเขาออกจะแน่นๆนะ
เนี่ยมันเป็นดินแบบเนี้ยมัน
ใช่ไหม ดินแข็งดินแน่น
มันแข็งมากมันมัน
เลยพยายามไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าตัดเอา
เนี่ยมันแข็งแล้วมันแน่นมากเนี่ย คือถ้าตอนมันเปียกนะมันจะเละแบบว่า
ใช่มันจะเป็นเลน
เละเป็นขี้เลนนะ เอฟ ซี พอแห้งก็แข็งโป๊กเลย
แห้งแห้งก็แข็ง
เนี่ย ดินเงี้ย เราก็เลยมาปรับปรุงชุดใหญ่กันหน่อย
เขาก็ดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นนะแต่ว่ายังไม่มีซ่อมใช่ไหมพี่บุ๋ม
ก็มีตายบ้างแต่ยังไม่ได้ซ่อม แต่เขาเขาก็ดีขึ้น
เพราะ เพราะบางต้นเรามาตอนนั้นมันก็ไม่ไม่ค่อยจะไหวแล้วนะ
ไม่ค่อยไหว
ไม่ไหวแล้วนะบางต้นอ่ะ
แต่เขาก็เริ่มดี เริ่มดีนะ
แต่นี่คือเราก็ยังเอาไว้อยู่ยังไงทดลองของหน่อยเหรอ
ทดลองลองของไปก่อน
แต่แบบนี้น่าจะรอดแล้วนะ
รอดเนาะ
จากที่ไม่เคยแตกใบเลยอะ
เนี่ยอย่างต้นเนี้ยที่พร้อมกันเนี่ย
โอ้โห แบบนี้ไปหมดแล้วเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้ดีมากเลยอะ ผมว่าอยู่ช่วงสามเดือนเองเนาะได้ไหม
ใช่ใช่ค่ะ แต่แต่ว่ามาบูททีหลังไง
สามเดือน แต่บูทดินที่หลัง
ใส่โปรโปรโปรแคปอะสองรอบแล้วมั้งตรงเนี้ย
อืม สองรอบ โอ้นี่นี่
แต่เรามาบูททีหลัง
นี่ เราดูยอดกิ่งนี้ก็ได้นะ
ถ้าเราบูทตั้งแต่เริ่มคงจะดีมาก
คงจะดี
คงจะดีกว่านี้เยอะ
นี่แตกทุกซอยนะพี่บุ๋มนะ
แตกทุกซอย
โอ้โห
ลูกน้องก็ถามทำไมแตกแบบเนี้ย
เอาเหรอดีหรือไม่ดีลูกน้องลูกน้องงง
<laughs> เขาว่าทำไมมันแตกอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอนี่คือดีใช่ไหม
แตกก็ดีค่ะ
เหรอ นึกว่านึกว่าแตกตรงนี้ก็พอ
แตกเข้าไป พอ น่าจะพอ <laughs> แตกทุกซอย
โอ้โห
จริงๆ
เข้าไปลึกเลยเนี่ย
เนี่ยพ่นรอยพ่นขาวถึงนั่นแหละ
นี่พ่นโปรแคลขึ้นมาถึงนี่เลยนะ
สั่งพ่นมาต้นมาด้วยไง
อืม สวยมากอ่ะ ดูดิ พุ่งหมดเลยอ่ะ สุดยอดนะ เดี๋ยวเดินลงไปข้างล่าง
มันก็มีมี มีสลับสลับกันไป แต่ก็ดีขึ้นเยอะเลยเนี่ย
โอ้พี่รู้พี่ตาเยอะมาก
ถ้าทำเร็วๆนะ ถ้ามีเวลาทำเร็วคงจะดีกว่านี้
ใช่ อันนี้คือสองปีใช่ไหม
<laughs> สองปี สองปี สองเดือน
สองปีสองเดือนมันก็ควรโตแบบนี้แหละพูดถึงนะ
แต่ข้างข้างล่างเห็นไหมปลูกพร้อมกัน
เออ ข้างล่างใหญ่
ข้างล่างใหญ่
ข้างล่างใหญ่กว่านี้นะ
แต่อันนี้เขาก็มี น่าจะเป็นที่สภาพดินเขาแหละ
เราจะซ่อมไหมพวกนี้ที่ยังมีปัญหาอยู่
ไม่ซ่อมแล้วค่ะ แตกใบอ่อนแล้วไม่ซ่อมแล้ว
เอาไปก่อนใช่ไหม
เอาไปก่อน รอดูก่อน
รอดูก่อนนะ
เนี่ย ตัวนี้ปัญหา
ต้นนี้ยังไง ต้นนี้ต้องมาเขาเรียกว่าอะไร
น่า
มาซ่อมหน่อยหมายหมายความว่าปรับปรุงซ่อม
น่าจะ ใช่ เดี๋ยวจะทำใหม่
หรือว่าลากเข้าไปแล้ว
ลากเข้าไปแล้วแหละ โคนเน่าแล้วมั้ง
ไว้ โยก
โคนน่าจะเน่าไปแล้ว
มันโยกได้ เห็นไหม
ใช่ น่า
อันนี้คือลากลากไม่ลากไม่นั่นเลยพี่
น่าจะตุย
น่าจะตุย
<laughs>
คือถ้าโคนมันขยับขยับได้อย่างเงี้ยไม่น่ารอด
น่าจะตุยแล้ว อย่างต้นแบบเนี้ย เขาก็มาแล้วน่ะ ใบอ่อน
แต่อย่างนี้เขาแตกใบอ่อนชัดเจนไอ้อย่างเงี้ยรอด ในโซนนี้หินเยอะนะ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ก็รอดเพราะว่าใบอ่อนเยอะ
ใบอ่อนเยอะ
เนี่ยใบอ่อนเยอะ
ตัวไหนงามเขาก็ดีเลย
หลังจากที่มันฟื้นนี่โปรแกรมพี่บุ๋มดูแลยังไงต่อเนี่ย
ก็ใส่ปุ๋ย ฉีดยาใบปกติ
เดือนเดือนละครั้ง
ไม่เดือนละครั้งครึ่งเดือน
ครึ่ง
<laughs> สิบวันครั้ง
แล้วใส่เยอะไหมอะแบบเนี้ย
แบบนี้ก็ใส่ประมาณสัก
คือ
โลประมาณโลต้นขนาดนี้
โลเลยเหรอ
มากไปอ่ะ
ก็เยอะอยู่นะ ถ้าโลนึงให้ใส่เดือนเดียว
เดือนละครั้ง
เดือนละครั้งแต่ถ้าใส่แบบว่าครึ่งเดือนก็
ไม่งั้นไม่มีเวลากับเดือนไงเดือนละหน
เดือนละหนแล้วกัน
ใช่
ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลก็พอ
มากไปอ่ะ กิโลหนึ่งมากไปอ่ะ
มันจะมากไป
เดี๋ยวจะเค็มไหม <laughs> ให้มันไหลเหอะ
ไม่มันจะไหลไม่หยุด
<laughs> ไม่กลัว อยากให้ไหล
เดี๋ยวมันจะเลียวเกินไง
ยิ่งไหลก็ยิ่งโตแหละ
กลัวกิ่งมันจะเลียวเกิน
ไม่เลี้ยว
ไม่เลียวใช่ไหม
กิ่งอ้วนดีออกเนี่ย
กิ่งอ้วนอยู่ใช่ไหม
อ้วนอยู่
เอาก็สังเกตเอาถ้าเรากิ่งอ้วนอยู่เราก็ใส่เยอะได้เพราะมันกินต่อเนื่องเพราะปุ๋ยมันเคลือบฮิวมิกมาแล้วไง
ใช่ ใช่
มันก็จะไม่หายไปไหนหรอกมันก็อยู่อย่างเงี้ย
จะอยู่ในแต่ดินสายแล้วดินจะเขียวเป็นตะไคร่อยู่อย่างเงี้ย
ใช่เหลืออินทรีดำนะเดี๋ยวมาบินแถวนี้หน่อยสิ
เดี๋ยวลองดูก่อน
อินทรีดำเข้าไปนี่รับรองโอ้โหแตกเลย
ดูใบเนี่ยดูใบ ยาว
เอา
แตกและยาวดี
กล้องดูใบให้หน่อยเนี่ย โอ้โห
หนาโดนเพี้ยเล่นงานนะ
นี่นะขนาดมีประวัติไก่แจ้เดินนะ สวยมากใบ โอ้โหใหญ่สวย
ใบยาวใบใหญ่
มันแตกเยอะดีนะเนี่ยเนี่ยมันแตกมันนะเจ็ดเจ็ดใบนะ
แตก แตกทุกข้อ
เนี่ยเวลาเขาแตกเนี่ยดูดิเนี่ย
เนี่ย
เขาแตกทีเจ็ดเจ็ดใบเจ็ดใบเก้าใบนี่ต้องมาเนี่ย
เนี่ยเขาแตกทุกกิ่งทุกทุกข้อเลยเนี่ย
เนี่ย
เนี่ย
ทุกซอยย่อยนี่แตกหมด
เนี่ยใบยาวๆต้นไหนเขาสมบูรณ์เขาจะดี
แล้วแต่ก่อนทำไมไม่แตกแบบนี้
ไม่รู้ <laughs> แต่ก่อนไม่ได้ใช้ซานโฮ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ